เหมือนเธอหนีไปเที่ยว
สวัสดีครับพี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องช่างศิษฐ์ลำเพลิน Official นะครับ
บ่บานออกจากบ้านใส่กับ
นี้เวลาทุ่มหนึ่งครับพี่น้อง
ไปซื้อ
เตรียมแล้วครับ เตรียม check sound แล้วนะครับพี่น้อง
หนึ่งไปหูสีตึงเป็นเอกลักษณ์บอกไปคงจำได้ง่ายดีบ่ได้เขียวเกิดมาในศาสตร์นี้
บรรยากาศวันนี้ครับอยู่ที่หนองไม้งามนะครับ โรงเรียนหนองไม้งาม2นะครับ
กลับมาซะเด้อเขียวเด้อ
FC
ต้องการเธอคืน
ปูเสื้อปูสาเต็มหอดหนามิกแล้วครับพี่น้อง
ถึงเขียวนามสกุล
เราอยู่ที่อำเภอบ้านกรวดนะครับ
ยังรักซึ้ง
จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ครับพี่น้องมีอย่างน้อยเลยครับพี่น้อง อะไรเนาะครับนี่อะไรนี่
เคยให้ตัวเธอ รักเดียวมีเพียงเขียวเท่านั้นเด้อหาจนเสียงเลอออกได้ยินเด้อบอก คืนมา ไอ้สาลา ที่เตรียมยืนท่าทั้งของอันแม่คอยบ่ได้เขียวมาเป็นแม่บ่หำน้อยชีวิตคอยบ่ห้อยละแมงตา ใช้มันเอาเสียงลำไปส่งใช้มันเอาเสียงลำไปส่งให้เรากลับขึ้นมา เดี๋ยวตอนนั้นเป็นแม่ใจบอกไม่ไหวมาบักโอบัก พูดนี้ แฟนอายน้องแฟนอาย ขอบคุณครับไปหาหมอ
FC ครับพี่น้อง FC มาถ่ายรูปกับพี่หลาครับ
นี่น้องแก้มปนัดดา
พี่น้อง นี่ป้าป๋านะครับเจ็ดประจันบานนะครับเจ็ดประจันบานกามาครับพี่น้อง อ๋อ FC มาปูสาเต็มหนึ่งหน้ามิกแล้วนะครับตอนนี้ เดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิ่งบรรยากาศด้านหน้าทางเขานะครับ ปูเสื้อปูสาตอนนี้ถึงหน้ามิกแล้วนะครับ สวัสดีครับสวัสดี มันมานี่
ป้ามาซื้อหวยหลาย
ฮะ
ที่แรกว่าสิมาผู้เดียวแล้วมันบ่ให เมากัน
เนาะ
กินข้าวเราบ่ล้างบ้าน
ฮะ
กินเราบ่ครับ
บ่ล้างมายังออกไปซื้อหมูเพราะมันมาหมูอยู่นี่มาสิไปซื้อหมูมาลาบเลยนี่
บ่ปลาหอดดอนหรอบ่
แม่น ฮะ
ปลามาหอดดอนหรอบ่ ปลาหอดทำมันเลย
มาหันนี่
เอารถมานี่ผมมาโรงเรียน
แม่น
โอ้ย ปลาเหนือ80 โลซะสิฮอดเพิ่นว่า
โอ้ย80 โลข่อยต้องหา80 โลตั้งแต่บ่าย 3บ่าย 4 โมงพุ่น เต้ากัดยางเอาเสร็จบ่
ว่า
เออ
พี่น้องเอ้ยผู้ใดอยู่ข้างนอกตอนนี้อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงอยู่ในรั้วสังกะสีเด้อครับผมมาถ่ายรูปกัน
นี่ครับพี่น้อง พาพี่น้องไปเบื้องหน้าบรรยากาศนะครับ
แตกโป๊แตกอยู่
ตอนนี้พาไปน้องไปดูบรรยากาศด้านหน้างานนะครับภายด้านหน้านะครับ
ที่นี้เนี่ยบ่ได้ตัวได้ครับ น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงอยู่บริเวณ ลำโพงฝั่งซ้ายครับถ้าหันหน้าเข้าเวทีครับ
อันนี้กะทิแท้ตาอร่อยดีนะครับ
ไปถ่ายรูปกับเพิ่นเด้อแม่นอีหลีครับแม่นอีหลีบ่ได้ตัวได้นี่
มาแล้วครับมาแล้วมาแล้ว นี่นะครับ
อยู่ข้างในเลยครับตอนนี้น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับมาพบกับ
อร่อยดีทั่วไทยอร่อยไกลทั่วโลกกะทิแท้นะครับผู้สนับสนุนหลักของเรา
FC แฟนคลับครับ ถ่ายรูปเพิ่นจับมือเพิ่นนิ่มๆมากันผมยังไปจับมันหรอ
นะครับ พี่น้อง นี่นะครับ อันนี้จับได้อะไรครับนี่
อ๋อวัดศิวดลวัดศิวดลแต่งหน้าอยู่ครับ
จริงๆได้แก้วแต่แก้วมันหมด
ก่อนคันสิจับมือวัดศิวดลมาจับมือนัทพลก่อนครับ
อย่างนี้ครับ นี่ครับ ผู้สนับสนุนหลักของเรานะครับ พี่น้อง
ผู้ใดบ่ทันมีบัตรมาทางพีเด้อครับมาตามเสียงนี่เลยครับนี่มาขางบูธ M150 นี่ครับ
กะทิแท้ตาอร่อยดี อร่อยดีทั่วไทยอร่อยไกลทั่วโลกนะครับ
เรามีบัตรจำหน่ายครับ
ให้ชิมเป็น
ใบละ120
นี่นะครับ
บาทครับสอดแจ้งน้ำกันครับมื้อนี้
บ่มันกับเชี่ยมีอยู่สองอย่างครับพี่น้อง <laughs> หยอกหยอกหยอก
อันบางคนบอกว่าขันบ่สอดแจ้งเอาเงินคืนได้บ่พะนะบ่เด้อครับ
แซ่บๆครับพี่น้อง อ่ะนี่นะครับ
ขันขายแล้วก็สิไปที่นี่ขันเงียบเสียงก็สิหายไปครับ
อันนี้เขาเรียก
ปูนค่ะ
เปียกปูนกะทิสด
เปียกปูนนะครับเปียกปูนกะทิสดนะครับ
M150 ฟรีครับข้างนอกครับส่วนข้างในนี่กะทิอร่อยดีครับ เพิ่นเฮ็ดอัน
แซ่บปะเงาะเงาะแซ่บปะ
อันลอดช่องบ่แซ่บแซ่บเป็นยังไงนะ
แซ่บปะ
ขนมเปียกปูนโอ้ยเขาก็ว่ามันอันนี้เอาแซ่บพี่ดอกผมซิมมาแล้วครับ
แซ่บกินได้ไร
กะทิอร่อยดีครับ
เขตอภัยทานเนี่ย มาเยอะ
เอาเชิญครับตอนนี้นี่ใครอยากร่วมถ่ายภาพกับน้องอุ๋งอิ๋ง
อะไรพี่น้อง ชิมฟรีนะครับชิมฟรีที่บูธ
เพชรบ้านแพงครับ ตอนนี้อยู่ใน นี่อยู่ในรั้วสังกะสีแล้วครับอยู่บริเวณฝั่งซ้ายของลำโพงครับ
ทางเข้าประตูหน้างานของเรานะครับพี่น้อง
หันนั้นหน้าเขาเวทีครับ
อะไรดีทั่วไทยอะไรไกลทั่วโลก
ป่าไปถ่ายรูปกับเพิ่นเด้อเพิ่นดังดังอยู่
อันนี้เปลี่ยนชุดมานะครับน่าจะเปลี่ยนชุดมาเนาะ ชุด เฉพาะกิจอันนี้ไปด้วยกี่งานครับ
ขออนุญาตนะครับคนที่จะเข้าสู่บริเวณงานครับ ถ้าหันหน้าเข้าสู่งานนี่ฝั่งซ้ายครับฝั่งซ้ายขอเป็นสุภาพสตรีครับผู้หญิงฝั่งซ้ายผู้ชายก็ฝั่งขวานะครับเพื่อที่ให้เจ้าหน้าที่ของเราครับได้
อะไร มีชุดก่อนโม่ชุดก่อนไปด้วยนานนะ ชุดก่อน ครับ
ตรวจอุปกรณ์ต่างๆครับสิ่งที่ไม่พึงประสงค์เราจะไม่ให้นำเข้าครับ แย่ไหม เพิ่นเก็บ20 บาทได้เจ้าน่ะ
แซ่บๆครับพี่น้อง
พี่ยุพี่
พาพี่น้องเข้าไปดูนะครับบรรยากาศด้านหน้าประตูทางเข้านะครับ
เจ้าหามกินฟรีเจ้าด้วยแล้ว <laughs> มื้อนี้บ่ขายของบ่บ่พะนะหมอลำมาฮอดบ้านแล้วพะนะ เต้นหน้าห้านเออพี่สาเบิ่ง <laughs> ข่อยบ่เชื่อดอกเห็นเจ้าเอาสารมาอยู่ เจ้าหน้าที่ครับมารับ M100 ด้วย
ตอนนี้เป็นกินข้าวกินปลานะครับกำลังเดินซื้อของนะครับพี่น้อง
เถ่าสาราซ้อเลยบ้านเฮ็ดอย่างอยู่กิน M100 สองขวดแล้ว
เดินหาอะไรกินนะครับ FC ก็เริ่มลั่งไหลเข้ามาแล้วครับ
พี่โยยังไม่ทำอะไรเลยกิน
บัตรราคา
M100 สองขวดแล้ว
120 บาทนะครับ
เห็นผู้สาวในวันไหนย่างหา
รายได้ทั้งหมดนะครับสมทบทุน มุงหลังคาโดมครับพี่น้องนี่ครับโดมยังไม่มีหลังคานะครับมีแค่เสานะครับ
ขอบคุณทุกท่านครับที่มาร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ครับมาร่วม สนับสนุนโรงเรียนบ้านหนองไม้งาม2ของเราครับใน มหกรรมคอนเสิร์ตสมทบทุนครับ สร้างโดมอเนกประสงค์ของโรงเรียนบ้านหนองไม้งาม2ครับ 21 นาฬิกาตรงครับพบกับทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับถึงเวลา 6 นาฬิกาครับวันนี้สอดแจ้งน้ำกันครับ ใครที่มีบัตรแล้วก็เข้าสู่บริเวณงานได้เลยครับ
ไปครับ บรรยากาศทางเข้างานนะครับพี่น้อง
นะครับฝั่งซ้ายขอเป็นท่านผู้หญิงครับผู้ชายฝั่งขวานะครับเข้าสู่งานครับ
ร้านค้าร้านขายทั้งสองฝั่งนะครับทั้งซ้ายทั้งขวาครับ
ท่านผู้ใดเข้างานแล้วเพื่อสิ กำแขนให้อยู่ครับว่าต้องย่านครับ
เพราะว่าอีกไม่กี่อึดใจครับพี่น้องเพราะว่าเต็มแน่นอนครับตอนนี้
ทีมงานเขามาแน่เป็นผู้หญิงเป็นกำลังถ่ายรูปให้
ปูเสื้อปูสาดเต็มหัวหนามอีกแล้วครับ บัตรแข็งขายไปแล้วนะครับ 4,000 ใบนะครับ ลุ้นนะครับลุ้นว่าจะเต็มสังกะสีหรือเปล่า
แม่อยู่บนหกรอบบ่
แน่นครับ บ้า ครับครับ
เดือดที่ดังดี เข้าใจสิเลยนอน
อันนี้ตรวจอาวุธนะครับ เจ้าหน้าที่ทำการตรวจอาวุธครับ ด่านแรกนะครับจะมีด่านตรงนี้แล้วก็ด่านหน้าประตูเข้างานอีกทีหนึ่งนะครับ ขอบคุณครับพี่น้องขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการรับชมชมแล้วกดไลค์กดแชร์นะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า